สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ทองคำเริ่มเห็นแรงเทขายออกมา หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วปรับตัวขึ้นทำ all time high ทองคำมีแรงเทขายออกมา แล้วก็ปิดตลาด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ลดลงเล็กน้อย สี่จุดเจ็ด ดอลลาร์ ปัจจัยที่กดดันราคาทองคำมีสองปัจจัย หนึ่ง สถานการณ์ตะวันออกกลางที่ตึงเครียดลดน้อยลง ทางอิหร่านสามารถป้องกันการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลได้ ยี่สิบ จุดนะคะ ต้องบอกว่าได้ทั้งหมดเลย ซึ่งทางอิสราเอลมีการโจมตีเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา อิหร่านบอกรอคอยมา ยี่สิบห้า วันนะคะ แล้วก็สามารถตอบโต้ได้สำเร็จนะคะ สถานการณ์อาจยังไม่ลุกลามบานปลายหรือรุนแรงขึ้นนะคะก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่จะมีขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวดูท่าทีของสองประเทศต่อไป ประเด็นที่สอง ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย บอนด์ยิลด์สหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้น กองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตัน คืนนี้สามทุ่มสหรัฐเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น เก้าสิบเก้าจุดสอง จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร เดือนกันยายนตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเล็กน้อย เหลือ เจ็ดจุดเก้าสอง ล้านตำแหน่งนะคะ สองตัวนี้สำคัญทั้งคู่เลย สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาเข้มข้นทุกตัวนะคะ แล้วก็ทุกวันสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ เราก็ให้แนวรับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ แนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านแข็งแกร่ง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ คาดว่ายังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน หก ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นสามพันหกร้อย บาท สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท แนวต้าน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท และ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีลุ้นถ้าเกิดเงินบาทยังอยู่ตรงประมาณ สามสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แต่ว่าแข็งค่าขึ้นก็อาจจะไม่ถึง กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทองแท่งระยะสั้น ก็ทยอยสะสมละกันนะครับย่อตัวลงมา สองพันเจ็ดร้อย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ โซนตรงนี้นะคะ ก็ทยอยสะสม แล้วก็ถ้าปรับตัวลงมาต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อย กับ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ ก็ซื้อสะสมเพิ่มขึ้น ลงทุนระยะยาวถือต่อไปได้ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์แนะนำ trading ตามกรอบ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ไลฟิวเจอร์ trading ตามกรอบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุนฝั่งซื้อ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาททรงทรงตัวนะคะ เมื่อวานอ่อนค่าลงเล็กน้อย หก สตางค์ สามสิบสาม บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ เงินบาทรวมแล้วนะคะ ทั้งสัปดาห์ที่แล้วรวมทั้งเมื่อวานเนี่ยอ่อนค่าลง เจ็ดสิบ สตางค์ ก็มีผลทางบวก ราคาทองแท่งประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะคะ แนวรับ สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบสี่ บาทค่ะ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์นะคะ เงินบาทช่วงนี้มาช่วยหนุนราคาทองแท่งในประเทศเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ